นี่น้องเอวินครับ สวัสดีครับ น้องเอวินครับ สวัสดีเพื่อนๆก่อนลูก สวัสดีหันหน้ามา น้องเอวินจะพามาดูปลาบ้านน้องเอวินนะครับ ไหนน้องเอวินปลาน้องเอวินมีกี่ตัวครับ มาเรามาดูปลาบ้านน้องเอวินอย่าไปจับท่อนะครับ อย่าไปจับท่อนะครับ น้องเอวิน มาน้องเอวินมาชี้ปลาให้เพื่อนๆดูหน่อยนะครับ นี่นะคะ ปกติปลาบ้านน้องเอวินเยอะมากเลยครับ แต่เมื่อ2-3 วันที่แล้วเปลี่ยนน้ำไม่รู้ปลามันเป็นอะไรมันก็ช็อกตายกันหมดเลย นี่น้ำตกบ้านน้องเอวินนะครับ โอ้โห เย็นสบายมากเลยครับ ตรงนี้ ไหน น้องเอวินนับสิมีปลากี่ตัว มีปลากี่ตัวครับ นับสิลูกนับสิมีปลากี่ตัว นับสิ ไปอีกแล้วครับ ตรงนั้นไปดูอีกแล้วครับ มันมีปลาอะไรตรงนั้นน่ะ ปลาเล็กปลาน้อยเหรอ ไม่มีนะ แม่ดูแล้วมันไม่มี นี่ฝรั่งนะคะ บ้านน้องเอวินมีฝรั่ง นี่ ว้ายน่ากินไหมล่ะ ปกติมันได้กินไปแล้วนะคะ มันได้กินไปตั้งหลายรอบแล้ว โอ้ดูดิกำลังออกลูกใหม่เต็มเลยค่ะ น้องเอวิน <laughs> จ๊ะเอ๋ อะไรอะลูก หืม น้องเอวินแม่ไปดูผักสวนครัวแล้วนะ แม่พาเพื่อนๆไปดูนู่นมะนาวไปดูมะนาวไหนไหนไปชี้มะนาวให้เพื่อนๆดู อ๋อนี่ผักนี่ผักนี่ผักของน้องเอวินครับน้องเอวินครับ แม่ไปดูมะนาวนะ bye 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 ดูที่ว่าจะตามมาไหม bye bye ไปดูมะนาวดีกว่า น้องเอวิน ไม่ตามมาเลยครับ ไม่ตามมา เร็วมาดูมะนาวเร็ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ววิ่งมาแล้วอ้าวไหนนี่ต้นอะไรเนี่ย ว่านเหรอเฮ้ยนั่นไข่ ไข่อะไรไหนดูดิใช่ไข่หรือเปล่า ใช่ไข่หรือเปล่า ไม่ใช่ไข่ครับนั่นมันก้อนหิน นี่ต้นอะไรน้องไอวิน น้องไอวินนี่ต้นอะไรครับเนี่ย น้องไอวิน นี่ต้นอะไร มะนาว นั่นไข่เหรอ มันไม่ใช่ไข่ลูก มันก้อนหิน น้องไอวิน น้องไอวิน นี่ต้นอะไรเนี่ย หมาอะไร ไปเลย ชอบมากก้อนหินก้อนนี้อะ อะไรอะ ไม่ใช่ไข่ก้อนหิน ไหนไปดูดิ วินครับ น้องไอวิน น้องไอวินไปดูดิ ว่าย่าปอกอะไรไปดูกันเร็ว เร็วเราไปดูกัน ไปไหม ไปไหม ไม่ไปนะคะ เพราะว่า ไม่อยากเห็น <laughs> ย่ากำลังปอกขนุนอยู่ น้องไอวินเราไปดูย่าปลูกขนุนกันปอกขนุนกันไหม ไปปะไปดูกันไป เร็วเพื่อนๆเราตามน้องไอวินไปดูย่าปลูกขนุน <laughs> ย่าปอกขนุนนะคะ ไป อ่ะ นั่งดูตรงนี้แหละ ไม่ต้องไปใกล้หรอก นี่ย่ากำลังปอกขนุนให้เรากินนะครับ โอ้โห น่ากินไหมล่ะ ขนุนปลอดสาร ใช่ไหมน้องไอวิน ขนุนปลอดสารใช่ไหม นี่ ใต้ต้นไม้ของเราคุณปู่ก็จะเอา ถั่วเปลือกถั่วนะครับ มาใส่โคนต้นนะ กินเอาเปล่า แอบไหม ไม่งั้นไปเป็นคนหาไป ไป ทำไมไม่ไปแอบล่ะ อยากเล่นอะไรอ่ะ ฮะ ทำไมไม่ ไปเร็ว พาเพื่อนๆไปดูต้นไม้กัน ไป นี่ต้นไม้นี่ นี่ว่าต้นอะไรเนี่ย มาดูเร็ว นี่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  ต้นอะไรเนี่ย เดี๋ยววินนี่ใบอะไร ใบอะไรครับ ใบโหระพา
นี่
เอ้ย นี่มันน้ำเต้า ใช่ นี่มันลูกน้ำเต้า โอ้จากจังหวัดเลยเลยนะครับ น้อยวินชอบไหม ชอบ กินไหม กินไหม ทำไมล่ะ นี่ใบอะไรเนี่ย น้อยวินนี่ใบอะไรบ้านเรามีใบอะไร กระเพรา กระเพรา ใบกระเพรา
นี่นี่นี่
<laughs> ใบมะกรูด และนี่ล่ะ นี่ล่ะ นี่ล่ะ ไหน โอ้ไหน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 ไปดูอีกแล้วไข่วิเศษของน้องเอวิน ไปดูใกล้ๆสิ จู โอ้ยไข่วิเศษ เฮ้ย ลองหยิบมาดูสิ ว่ามันคือไข่วิเศษจริง ๆ หรือเปล่า ไปหยิบมาสิ ใช่ไข่หรือเปล่าอีเดี๋ยวมันดิ้นนะมันดิ้นไหม มันยังไม่ดิ้นเลย กลัวอะไรล่ะ ไปหยิบมา <laughs> ดึบหุยมันดึบดื๋ยเหรอ มันเป็นยังไงอะ มันเย็นๆเหรอ เย็นไหมครับ เอาหยิบมาสิ เฮ้ย เฮ้ย ลูกอะไรอะ มะอะไร นั่นลูกอะไรครับ มะนาว อุ้ย มะนาว มะนาว เฮ้ยอย่าไปแย่มันสิ อย่าไปแย่มันสิ นี่มันมะนาวนะ <laughs> อย่าไปแย่มัน หยิบมาดูสิ หยิบมาดูสิครับ เดี๋ยวหยิบมาดู หยิบมาดู เฮ้ย โอ้อย่าเสียงดังเหรอ มา น้องเอวินจะพามา จับไข่ ซึ่งความจริงแล้วมันก็คือก้อนหินนั่นแหละค่ะ <laughs> อะไรอะอะไรอะ เมื่อไหรจะไปจับมันมาสักทีลูก ไปจับมาสิ <laughs> เดี๋ยวน้องเอวินไปจับมันมา จับมันเลยครับ จับมันเลย ไม่ต้องกลัว โอ้ยอย่าเสียงดังเหรอ เราต้องจับมันโดยละม่อมใช่ไหม เอาน้องเอวิน ไม่ไปจับไข่เหรอ โอ้ยน้องเอวินนี่ลูกอะไรอะ น้องเอวิน ลูกอะไรเนี่ย มะอะไร มะม่วง แมงอะไร แมงอะไรลูก แมงอะไรลูก โอ้ยอย่าเสียงดังอีกแล้ว นี่มันลูกอะไรอะแมงอะไร mango มะอะไร มะม่วง โอ้ยอย่าเสียงดังอีกแล้ว โอ้ไข่ไข่ไป เราจะไปดูไข่ที่มันกำลังฟักอยู่เนอะครับ ไปตามน้องไอวินไปเลย โอ้โห โอ้โหโอ้โหอย่าเสียงดังอย่าเสียงดังตามน้องไอวินไปเลยนะครับ โอ้เขายังคิดว่ามันคือไข่นะครับ ไปตามน้องไอวินไปเลย หยิบมาให้ดูหน่อยได้ไหมครับ ไข่อะ ทำไมอะหยิบเลยลูกหยิบเลย หยิบมา หยิบมันมา มับอุ้ย จะได้อยู่แล้วเชียว หยิบมันเลยมับ โอ้โหทำไมอะทำไมทำไม เอวิน มันคือก้อนหินไปหยิบมา เร็ว หนีทำไม เร็วไปจับมันมา โอ้ยจะเสียงดังเหรอจะเสียงดังเอาอีกรอบไหมอีกรอบไหมไปตามกันไปเลยครับ เพื่อนๆตามน้องเอวินไปเลย โอ้ยเพื่อนๆคนไหนจะมาช่วยน้องเอวินช่วยหยิบไข่หน่อยเถอะ เฮ้ยค่อยๆย่องนะค่อยๆย่องอย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง โอ้ยอย่าเสียงดังอย่าเสียงดังเดี๋ยวไข่ตื่นเดี๋ยวไข่ตื่น อ่ะหยิบเลยลูกหยิบเลย เป็นยังไงอะครับ ให้แม่ลองหยิบดูไหม ปึ๊บมาเพื่อนๆตามแม่มาเลยแม่จะหยิบไข่ให้เพื่อนๆดูนะ ชุบ เย็นๆนะ เฮ้ยมันใช่ไข่หรือเปล่าเนี่ยโอ้ย
กิน
เฮ้ยวินมั่งดิน้องเอวินมั่งดิไปน้องเอวินไปจับไข่มั่งดิ <laughs> ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไปจับเลย ไปจับเลย กลัวไหม อ๋ออย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง
กิน
ฮะ
กิน
ฮะมันเป็นยังไงลูกมันเป็นยังไงครับ เหรอคะแม่ไม่หวานเหรอคะ คุณย่าบอก ขนุนยังไม่ค่อยหวานเท่าไหร่เลย นกไม่มีแล้วนั่นไงมันไข่ไว้ตรงนั้นไง เฮ้ย ฮะ น้องไอวินเราไปจับไข่กันไหม ไปดูไข่กันว่ามันฟักหรือยังไปเร็วไป ตามน้องเอวินไปดูไข่อีกรอบหนึ่งนะครับ ดูซิวันนี้น้องเอวินจะกล้าจับไข่ลูกนี้หรือเปล่านะ น้องเอวินจะกล้ายกมันขึ้นมาให้แม่หรือเปล่านะ ไปน้องเอวินไปเก็บไข่มาแม่จะเอาไปทอดแล้วไปเก็บมาแม่จะเอาไปทอดละ เอาเก็บไปเลยไปเราจะเอาไปทอดแล้วไป เอาไปทำไข่ทอดใช่ไหม เป็นยังไงอะครับลูก โอ้ยอย่าไปกลัวลูกไปเร็ว ถือไข่มาแม่เอาไปทอดละ เฮ้ยเป็นยังไง กลัวเหรอ โอ้ยไม่ต้องไปกลัว ไม่ต้องไปกลัว <laughs> บ้านน้องไอวินมีคางคกเล็กด้วยอ่ะ โอ้ยดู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 เพื่อนๆดูใกล้ๆโอ้ยกระโดดยุงยุงไปแล้วโอ้ ไหนแล้วอ่ะ
นี่
วินชี้หน่อยดิโอ้ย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 กระโดดแล้วกระโดดแล้วกระโดดแล้ว โอ้ย กลัวไหมอ่ะกลัวไหมอ่ะ น้องไอวินกลัวไหม ไข่อะเมื่อไหร่จะจับไข่ได้เนี่ยฮะจับมันเลย
แม่
มาเรามาจับพร้อมกันไหม
แม่
ไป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  ไปไปเราไปจับมันเลย ไปจับพร้อมกันมาเอาหนึ่ง สอง สาม เอ๊ะ เอ๊ะ หยิบสิ หยิบสิ หยิบเองสิ เอ้า ทำไมอะ เป็นไร โห ไปหยิบมันเลย ไปจับมันมาเลย เมื่อกี้แม่ยังยกได้เลย เอ้ย อุ้ย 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 เอ้ย อุ้ย โอ้ วินเก่งอะ วินเก่งอะ อุ้ย อุ้ย เอามันออกมาได้อะ <laughs> เฮ้ ทำสำเร็จแล้ว ภารกิจจับไข่ เย้ ไหนขอดูไข่หน่อย ขอดูไข่ที่แท้จริงหน่อย ไหน โอ้โห ไหนอะ โอ้โห เรามาดูไข่น้องเอวินกันนะครับ โอ้โห เดี๋ยว ให้แม่ดูชัดๆก่อนนะครับ อยู่นานมากแล้วนะครับเนี่ย โอ้โห ก้อนหินชัดๆ โอ้โห โอ้โห ดิ้น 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 โอ้ย ดิ้น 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 โอ้ย ไข่ดิ้น ไข่ดิ้น โอ้โห โอ้ย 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 ดิ้นไหม ดิ้นไหม โอ้ย อย่าเสียงดัง มันนอนหลับอยู่ โอ๊ย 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 อย่าไปเตะมัน อย่าไปเตะมัน โอ้ย <laughs> เป็นไรอะ โอ้ อย่าเสียงดัง อย่าเสียงดัง ไข่กำลังหลับอยู่ ใช่ มันนอนหลับใช่ไหมครับ โอ้ ไข่ ดูดิ ดูดิ มันนอนหลับ มันนอนหลับครับเพื่อนๆ โอ้ ไข่นอนหลับสบายเลยอะน้องเอวิน โอ้ เราอย่าไปรบกวนมันเลยนะ ใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ย กลัวไหม อ่ะ โอเค โอเค ไปยืนข้างๆไข่สิ ไป โอ้โห ยืนข้างๆไข่ โอ้โห น้องเอวินทำสำเร็จทำไง เย้ไง หยิบไข่มาสำเร็จ เย้ โอ้ย อย่าเสียงดัง อย่าเสียงดัง โอเค ภารกิจของน้องเอวินวันนี้ก็คือ จับไข่ฟองนี้ให้ได้ใช่ไหม แต่มันก็คือก้อนหินนั่นแหละ แต่น้องเอวินเขาก็มีความ งั้นวันนี้น้องเอวินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้น้องเอวินด้วยนะครับ ใช่ไหม สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนลูก สวัสดีครับ หันหน้ามาทางนี้สิลูก หันหน้ามาสวัสดีเพื่อนๆดิ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายเพื่อนๆก่อน บ๊ายบาย ส่งจูบด้วย ส่งจูบด้วย นี่